Consultant เนี่ยนะคะมีเยอะมากแล้วก็แพงและบรรดา consultant ถ้าเกิดเป็นบริษัทคอนแต่ว่าบอกไม่หมดเลยก็มีส่วนเรื่องการ
โอ้โห
consult แต่ว่านะคะเนี่ยก็มี trick ง่ายๆเลยนะคะบางทีเนี่ยเรามีที่ปรึกษาที่คือเนี่ยแหละท่านทำนายพยากรณ์
ถูกต้อง
เอาที่แบบที่แพงที่สุดในประเทศเลยนะคะเป็นระดับร้อยเป็นระดับพันเรามีทั้งหนึ่งสองเป็นเรือนพันนะคะยังดีกว่าเสียเป็นหมื่นเสียเป็นแสน
ใช่
หรือเสียเป็นล้านล้านนะคะนี่เลยเพราะฉะนั้นคือว่าการที่เราบอกว่าใช้ที่ปรึกษาด้านของหมอดูเนี่ยเราต้องดูว่าเออโอเคว่ามันลงทุนก็หนึ่งถูกใช่ไหมสองบางทีเรามีความคับข้องใจเนี่ยเราไม่รู้อ่ะ
ใช่ อืม ใช่
เขาก็ยังให้ชี้ทางช่องสว่างกับเราได้บางคนเนี่ยนะคะก็เรียกว่าต้องไปทำบุญ
ถูก ค่ะ เออ
บางคนเนี่ยโหอยู่มาตลอดชีวิตเลยของหมอดูนะคะมันจะเป็นใครมาใช้ในชีวิตเนี่ยจะได้แบบว่ามีเขาเรียกว่าดูแบบว่ามีเหตุผล
ถูกค่ะ
มีเหตุมีผลไม่ดูแบบงมงาย
ใช่ค่ะ
อ่านะคะอันนี้ฝากไว้แต่บางท่านเนี่ยนะคะที่บอกว่าไม่มีความมั่นใจเลยจะขยับซ้ายจะขยับขวาต้องโทรหาหมอดูอันนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนกัน
อ่าไม่แนะนำเหมือนกัน
นะคะเพราะว่าเราต้องมีความมั่นใจด้วยตัวเราเองด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วก็การทำนายดวงเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าการเช็คใหญ่เลยเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสามเดือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคราวหน้าเช็คไหมอ่าเป็นฉุกเฉินนะเคยมาถามเป็นเรื่องๆนะคะเพราะว่าการที่เราบางคนนะคะวันนี้ดูกับหมอหนึ่งพรุ่งนี้ช้อปปิ้งอีกหมอหนึ่งมันจะคลาดเคลื่อนคำตอบที่คุณได้จะไม่ตรงกันเลยนะคะ
อ่าใช่ ค่ะ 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 อ่า อ่าใช่นะคะสามเด้งกันไปเลยนะคะอาจารย์คะพูดถึงรายการทีวีอาจารย์ตอนนี้อาจารย์มีรายการที่เวลาที่จะไปติดตามดูในด้านไหนบ้างคะ
ใช่ อ่านะคะก็คือทางจันดำนะคะก็จะมีวันพุธถึงวันศุกร์นะคะช่อง เอ็ม บี Channel นะคะเวลา ห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะคะวันเสาร์เช้า
ค่ะ
T News นะคะ แปดโมงถึงเก้าโมง
ค่ะ
อ่าตอนเย็นวันเสาร์นะคะ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มแล้วก็มีรายการกับพี่เอื้องนะคะ Variety City Live เอ็มบี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซี เจ็ดสิบเอ็ด อีกนะคะจันทร์เว้นจันทร์
ค่ะ ใช่นะคะอันนี้ก็เราแวะกันดูได้นะคะจะได้แบบว่าอ่าถ้าเกิดว่ามีคำถามเพราะว่าในรายการเนี่ยวันนี้ก็เปิดโอกาสได้ถามด้วยนะ
ค่ะ เปิดค่ะแต่ต้องบอกได้เลยว่าสายแน่นมาก
อ่า ต้อง อ่านะคะอันนั้นก็ต้องเบียดเสียดกันไปเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ตรงนี้นะคะดีๆแล้วคิวก็ไม่ต้องจองนะคะเพราะว่าปกติแล้วเกิดจองเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้นั่งดูทุกวันนะเพราะว่าต้องไปออกทีวีกันอยู่บ่อยนะคะใครอยากจะดูวันนี้นะคะให้สองคำถามเลยนะคะอ่านะคะเล่มละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะนี่คือการพยากรณ์นะคะสูตรของอียิปต์นะคะในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาเปิดตัวครั้งแรกเลยนะคะที่เกาะแห่งมนตราแฟชั่นไอแลนด์แห่งเดียวนะคะ
นะคะ อืม ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะนะคะเอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่อาจารย์ให้เกียรติมาตรงนี้ด้วยกันก็ตอนนี้เนี่ยนะคะรู้สึกว่ามีคนที่ซื้อหนังสือแล้วนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าใครที่ซื้อหนังสือแล้วเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
ค่ะ โอ้ ใช่ค่ะ ค่ะนะตามคิวเลยนะคะอืม
เดี๋ยวจะได้ถามคำถามต่อไปนะคะแล้วก็จะได้แจกลายเซ็นด้วยนะคะมาเลยใช่ไหมคะท่านแรกเลยนะคะเอาเลยนะคะเดี๋ยวใครมาแล้วนะคะได้เรียนเชิญเลยนะคะเพราะวันนี้นะคะก็ขออวยพรให้นะคะหนังสือเล่มนี้นะคะขายดีขายดีเลยนะคะก็ขออวยพรด้วยเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอมอบให้พี่ด้วยนะคะโอ้ค่ะขอบพระคุณค่ะอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง
โอ้ด้วยความยินดีเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่าขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวต้องให้ครบสูตรนะคะอาจารย์ต้องแจกลายเซ็นด้วยแหมเอามาให้ครบสูตรเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะอ่ะ
อ่านะคะแล้วก็สำหรับแฟนคลับนะคะแล้วก็แฟน list ทั้งหลายของอาจารย์นะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้อาจารย์ก็มีนะคะในส่วนของการให้สิทธิพิเศษด้วยการขอบพระคุณนะคะนะคะในการสิทธิพิเศษของแฟนคลับด้วยนะคะเอาเรียนเชิญเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวได้มอบเวทีตรงนี้นะคะให้กับน้องๆนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะที่ได้เกียรติซื้อหนังสือไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะได้มี ในโอกาสได้รับลายเซ็นนะคะแล้วก็จะได้พูดคุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวด้วยนะคะเอาที่บริเวณด้านนี้ใช่ไหมคะอ่านะคะเดี๋ยวอาจารย์แจกลายเซ็นด้านนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราพูดคุยกันด้านนี้ดีไหมคะอ่าคุณพี่จะได้คุณอะไรคะ คุณกันนะคะยินดีด้วยนะคุณกันแล้วเดี๋ยวจะได้คุยกันตรงบริเวณนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาเข้าคิวได้ตรงนี้ได้เลยนะคะตอนนี้ก็ จากสำนักพิมพ์นะคะก็จะมอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์ด้วยนะคะเอาขอบพระคุณมากเลยค่ะ
การที่แบบ ว่าเอาถึงแบบเปิดทาง ราศีตัวเองแบบมันเป็นคนราศี
อ่ะอยู่ในเลขบัญชี
อ๋ออ๋อ
ถามเรื่องงานเรื่องเงินความรัก
ความรักไม่เอาความรักไม่เอาแต่ว่าเอาเรื่องงานเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะได้ย้าย
โอเคสี่ก้อนค่ะ ก้อนไหนบ้าง การในเรื่องการตั้งครรภ์หรือว่าในช่วงที่แบบที่จำเป็นนะ แต่ส่วนใหญ่จะออกมาอยู่แยก ถึงจะได้อยู่แบบ แยกของเรา
อยากจะขอความถามอาจารย์แบบว่า
อืม
มันเหมือนกับเข้าใจไหมคะว่า มันเหมือนกับว่า เหมือนเหมือนผู้ใหญ่พูดตลอดเวลาว่าอย่าแข็งตาม
อืมอย่าไป
เราจะมองถึงว่า
จะต้องยึดมั่นไว้
ตัวเองนะว่าเราต้องกลับมาช่วยน้อง
อ่า
ก็เลยวิตกตลอดเวลาว่า ชีวิตเราเนี่ยจะตามตามเราเราเราไปไปเพราะว่าถึงเวลาที่เขาต้องเรียกที่เราต้อง
รักก็คือไปช่วยบ้านแต่ก็คือจะไม่มาพึ่งพาเราเต็มตัว คือยังไงเราก็เราก็ไม่ไป
คือเราก็ยังเป็นเราอยู่
ถูกค่ะถูกต้องคืออย่างอย่างเงี้ยทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเรายังทำงานเราแต่ถ้าเวลา
ถ้าดู ถ้าดูจะแพงมากครับถ้าเรา ไปดูที่ ทำนะครับ นี่ก็แค่ดูหนังสือนะครับเราก็ไปดูได้เลย ละเอียดเลยครับ ได้ครับได้ครับเพราะว่าไม่ได้ออกไปแล้วครับ แล้วก็เอาไป
ให้นะครับ
ใส่กล่องนู้นเลยนะครับใส่อันนู้นเลยนะครับ
เขียนแล้วม้วนใส่กล่องไปเลยครับ
อันนี้เป็นหนึ่ง นะคะเรื่องเงิน ในนี้ยังไม่ได้ถามคำถาม ข้อหนึ่งว่า เออว่า ของจริงนะคะใช้ของจริงนะคะบางคนบอกว่า แต่เขาใช้อย่างนี้ตลอดใช่ไหมอ่ะก็เอา สี่ห้ามันมันสามวัน